ชื่อธนกิจพันแก้วครับสวนบ้านไร่เกษตรฟาร์มวันนี้จะพามาดูเป็ดอีเหลียง
อ๋อเป็ดอีเหลียง
ใช่เป็ดอีเหลียง
ครับ อืม
เป็ดอีเหลียงนี่ ไข่จะใหญ่กว่าเป็ด ประเภทอื่นคือไข่ใหญ่มากและขายได้ราคาดีมากแต่นี่ผมเลี้ยงมาไว้เพาะพันธุ์
อ๋อ
ขยายพันธุ์ ขายลูกมันนะครับ
ครับอืมแล้วส่วนมากเห็นเขาเลี้ยงเป็ดอะไรนะเป็ดบาร์เบอรี่อะไรนะ
เป็ดบาร์เบอรี่แล้วก็เป็ดไข่แบบนี้ครับอันนี้เป็ดไข่
อ๋อ ครับ อืม
ไอ้ที่ส่องไปอย่างนั้นไอ้ที่เป็นสีแบบไอ้สีน้ำตาลนี่ผมมาเลี้ยงไว้เพาะพันธุ์เหมือนกัน
อ๋ออันนี้มันคนละพันธุ์กันใช่ไหม
คนละพันธุ์ครับแต่เลี้ยงไว้เอาไข่ไว้เพาะพันธุ์เหมือนกัน
เป็ดอีเหลียงสีอะไรครับสีขาวเหรอ
สีเลี้ยงสีขาวครับเป็ดไข่สี
อ๋อ
ดำเทา
อันนี้เลี้ยงกี่ตัวครับ
อันนี้ผมเลี้ยงไว้ทั้งหมดนี่มัน150ตัวครับ
อ๋อ150ตัว
นับเหมือนไม่ถึง150ตัว
อืม แล้วก็ทำราวนะ
ใช้อาหารวันละกระป๋อง ใช่ครับ
อืม แล้วเราให้อาหารอะไรครับ
ก็ให้หัวอาหารแล้วก็เอาอาหารลดต้นทุนประเภทกากมันกับยีสต์ผสม กับหัวอาหารครับเพื่อลดต้นทุนให้ได้ผลกำไรเยอะ
อ๋อครับ อืม แล้วก็มีน้ำให้เขาเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เปิดน้ำใส่กันมา
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเอาผ้าเขียวล้อม
ใช่ครับเอาป้าเขียวร้องธรรมดา
อืม ล้อมธรรมดานะอืม พื้นที่เล็กๆก็เลี้ยงได้นะ <chuckles> เพราะว่าเลี้ยงได้เป็นร้อยตัวเลย
ใช่ครับ เดือนหนึ่งทำเงินได้เป็นหมื่น
ครับ
ครับ ตื่นมาก็ได้ละ 500ได้ตื่นมาก็ได้ละ300-400เงี้ยครับ
อืม อันนี้ขายไข่หรือว่าขายพันธุ์ครับ
ขายไข่ครับขายไข่ด้วยแล้วก็
อ๋อขายไข่
เอาไข่มาขยายพันธุ์ด้วยเพาะเลี้ยงด้วยครับ
ครับ อ๋อคือขยายพันธุ์ เพาะเป็นตัวด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอืม
น่ารักมากเป็ดอีเหลียง
อันนี้กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้โอ้เข้าหลายปี <laughs> เป็นปีแล้วครับปี
อ๋อเป็นปีแล้วใช่ไหม อ๋อแล้วเราเลี้ยงเอาไข่เนี่ยเรา อายุเก็บเกี่ยวไข่ได้นานไหมครับ
ก็นานครับ
ประมาณ
ประมาณได้2 ปีได้
โอ้2 ปีเลยเหรอ
ครับ
อืม
เพราะนี่เลี้ยงผมเลี้ยงมาปีกว่าแล้วครับยังไข่ไม่หยุดเลย
ครับอืม
เดือนพฤศจิกายนนี่ก็จะได้ครบ2 ปีแล้วน่าจะถึง2 ปี
ครับ
ไข่ดกมาก
เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กใช่ไหมครับ
เริ่มเลี้ยงแต่ตัวเล็กครับ
อืม แล้วตัวเล็กเราลงทุนแพงไหมครับไอ้ตัวหนึ่งเนี่ย
ก็ ผมซื้อมา ตัวละ100
ครับอืม
ไอ้เป็ดอีเหลียงนี่ผมซื้อมาก่อนเลย100ตัว
อ๋อตัวละ100 อายุกี่เดือนครับ
ครับ อายุอยู่ประมาณ กี่17 สัปดาห์ เท่าไหร่นี่ครับ17
อืม
สัปดาห์เท่าที่ทำได้ พอเลี้ยงมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีกายนะครับ
ครับ
ไข่ดกมาก เลี้ยงง่ายด้วยแข็งแรงด้วยไม่เป็นโรคด้วย
อ๋อมันจะแข็งแรงเนาะ
ใช่ครับ คนนิยมเลี้ยงกันเยอะแล้วตอนนี้ครับ
ครับ แล้วมันต่างจากเป็ดบาร์เบอรี่ยังไงครับ
ก็คือว่าไข่เขาจะใหญ่กว่าแล้วก็ พอ เรามารับประทานเนี่ยมันจะไม่คาวด้วยครับมันจะไม่คาว
อืม ครับ
กินดีมาก แล้วไข่มันขายได้กำไรดีกว่าเป็ดอื่นเพราะลูกมันใหญ่
อ๋อ
สามารถใส่ขายกระบะได้140เลย
อืม
จากเป็ดประเภทอื่นประเภทอื่นก็ได้ประมาณ100 100หรือ100ต่อหนึ่งกระบะ
แล้วเราให้อาหารยังไงครับกี่มื้อ
เขาให้อาหารมื้อเช้าให้8 โมง 8 โมงครึ่ง
ครับ
มื้อเย็นก็ให้ประมาณ6 โมง 6 โมงเย็น
อืม
วันละกระป๋องนี่ครับเนี่ย
อ๋อเป็นหัวอาหารนะ
ใช่ครับ
ครับ มีอะไรเสริมไหมครับพวก
ก็มีกากมันอาหารลดต้นทุนนะครับที่ผสมเองกากมันยีสต์เนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
เลี้ยงง่าย ได้กำไรดีด้วยครับ
เพาะพันธุ์ขายด้วยใช่ไหมครับ
เพาะพันธุ์ขายด้วยครับ
อืม
เพาะพันธุ์ขายเป็ด
อ๋อเนี่ยนะ
ครับนี่ครับไข่เป็ด
ครับอืมไข่ลูกใหญ่เหมือนกันนะ
ประมาณเบอร์0
ครับ
ส่วนมากไอ้ปกติ ที่ฟาร์มผมจะขายเบอร์รวม
อ๋อครับ
ครับผม
อืม เฮ้ยมันอันนี้ใหญ่สุดยังครับ
ยังครับมีใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อใหญ่กว่านี้อีกนะ
ใหญ่กว่านี้อีกเต็มมือเลยครับ
อ๋อครับ
เหมือนเกือบเท่าไข่ห่าน
อืม
เลี้ยงง่ายแข็งแรง
โอเค
อันนี้ลูกเป็ดครับ
อืม
รอลูกค้ามารับก็คือว่า เอามาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เนี่ยครับ
ครับอ๋อนี่ลูกมันใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่กี่เดือนครับ
อันนี้เข้าสัปดาห์กว่าแล้วครับ
อ๋อสัปดาห์กว่ายังไม่ถึงเดือนนะโอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลย
ตัวใหญ่ครับ
ครับอืม
ตัวใหญ่มาก อันนี้ห่านเอามาเลี้ยง
อ๋อ
รอส่งลูกค้าเหมือนกันครับห่าน
ครับ
อันนี้ก็รอส่งลูกค้าสิ้นเดือน
อ๋อมีห่านด้วย
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ฟักเองใช่ไหมครับ
ฟักเองครับ
อ๋อ
จะมีลูกค้าคือว่าเอาไข่มาให้ฟัก
ครับ
เราก็ดูแลจนอนุบาลแล้วก็ส่งคืนเจ้าของเนี่ยครับ
อืม อ๋อแล้วเป็ดนะครับเป็ดก็ฟักเอง
เป็ ดก็ฟักเอง
อ๋อ
แล้ว
คือขายพันธุ์ด้วยเนาะ
ครับคือขายพันธุ์ด้วยแล้วก็ รอลูกค้ามารับ
ครับ
คือว่ามีออเดอร์ตลอด ทั้งปีครับ
อืม
รายได้ดีมาก
แล้วถ้าคนสนใจมีขายไหมครับ
มีครับมีครับโทรมาสั่งจองล่วงหน้าได้ครับ
ครับ
สั่งจองหรือว่าบางทีก็มีเลย
ครับ
จะสั่งจองก็ได้ครับ
ถ้ามีคนสนใจเนี่ยมี ช่องทางการติดต่อไหมครับ
ก็ทาง Facebook ธนกิจพันแก้ว
ครับ
หรือว่าเบอร์โทร 0918750236 ครับติดต่อมาได้ตลอดชื่อแก้วครับ
ครับ ครับพิกัดอยู่ที่ไหนครับ
พิกัดคืออยู่สนามชัย ฉะเชิงเทราสนามชัยครับแล้วก็หมู่บ้านบางพะเนียงหมู่2
ครับอืม
ส่งพิกัดจาก มาพะเนียงเลยครับ
ครับ
ถึงเลย
ถ้าเพิ่มไลน์ขึ้นเลยไหมครับเบอร์โทร
เพิ่มรายขึ้นเลยครับเพิ่มประตูขึ้นเลย
อ๋อ ถ้าใครสนใจก็โทรมาก่อนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับโทรมาก่อนได้สั่งจองได้ครับ
ครับ ครับครับก็ขอบคุณนะครับที่มาให้ความรู้นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ